วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมได้เวลาไปเลือกสส เราคนไทยใจประชาธิปไตยเลือกตั้งครั้งใดไปใช้สิทธิ์ทุกคน จะอยู่ภาคไหนทั่วถิ่นไทยทุกแห่งหน เรามีเสรีไม่ว่าจะมีหรือจน หน้าที่ทุกคนไปเลือกตั้งอย่ารั้งรอ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเชิญชวนประชาไปเลือกตั้งสส เป็นวันสำคัญที่ทุกท่านเฝ้ารอ ไปรวมพลังกันอีกครั้งนะแม่พ่อไปเลือกสสเป็นผู้แทนในสภา วันเลือกตั้งหากมีธุระ เลือกก่อนก็ได้นะที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า วันอาทิตย์ยี่สิบหกมิถุนา ท่องเอาไว้พี่น้องลุงป้านาอาเลือกจริงหรือล่วงหน้าบัตรประชาชนต้องเอาไป เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่เราชอบกากบาทในกรอบบัตรเลือกตั้งสองใบ แบ่งเขตหนึ่งใบบัญชีรายชื่อหนึ่งใบ สามกรกฎาคมเข้าคูหาทั่วไทยจำให้ขึ้นใจกาบัตรได้ใบละเบอร์ เราคนไทยใจประชาธิปไตยเลือกตั้งครั้งใดไปใช้สิทธิ์ทุกคน จะอยู่ภาคไหนทั่วถิ่นไทยทุกแห่งหน เรามีเสรีไม่ว่าจะมีหรือจน หน้าที่ทุกคนไปเลือกตั้งอย่ารั้งรอ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเชิญชวนประชาไปเลือกตั้งสส เป็นวันสำคัญที่ทุกท่านเฝ้ารอไปรวมพลังกันอีกครั้งนะแม่พ่อไปเลือกสสเป็นผู้แทนในสภา วันเลือกตั้งหากมีธุระ เลือกก่อนก็ได้นะที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า วันอาทิตย์ยี่สิบหกมิถุนา ท่องเอาไว้พี่น้องลุงป้านาอาเลือกจริงหรือล่วงหน้าบัตรประชาชนต้องเอาไป เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่เราชอบกากบาทในกรอบบัตรเลือกตั้งสองใบ แบ่งเขตหนึ่งใบบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งใบ สามกรกฎาคมเข้าคูหาทั่วไทย จำให้ขึ้นใจกาบัตรได้ใบละเบอร์จำให้ขึ้นใจกาบัตรได้ใบละเบอร์ ร์
ไปกันนะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
Let's go ไปด้วยค่ะ
ดวงตะวันสาดแสงส่องฟ้าอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่
แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นเวลาดี เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ผิด
คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แต่แบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ ผิด คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ทุกเสียงคือพลัง สรรสร้างประเทศไทย
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่ค่ะ
เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาค่ะ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ